นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพบปะหารือกับคณะนักธุรกิจจากสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาอาเซียนซึ่งนำโดยนายโรเบิร์ตโกเดกเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและนายไบรอันแม็กฟรีเตอร์สรองประธานอาวุโสและกรรมการผู้จัดการระดับภูมิภาคสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนพร้อมผู้แทนบริษัทสมาชิกจำนวนกว่า 40 บริษัท โดยนายกรัฐมนตรีได้สนทนากับคณะนักธุรกิจจาก USABC เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและเสริมสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างไทยกับสหรัฐ ขณะที่เอกอัครราชทูตสหรัฐกล่าวว่าการหารือของนายกรัฐมนตรีกับ USABC ในวันนี้มีนักธุรกิจจากหลากหลายภาคส่วนที่มีมูลค่าทางการค้ารวมกันเป็นพันล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งคาดว่าจะช่วยสนับสนุนการลงทุนและสร้างงานนับหมื่นให้กับคนในประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้คณะ USABC ได้มีการประชุมกับรัฐมนตรีของไทยหลายท่านได้ผลการประชุมเป็นที่น่าพอใจจึงถือเป็นการตอกย้ำความเป็นหุ้นส่วนไทยสหรัฐทั้งการค้าและการลงทุนรวมไปถึงความร่วมมือในทุกระดับทุกมิติระหว่างสหรัฐอเมริกาและไทย